วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องจำนวนและตัวเลข1ถึง9ค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะสอนเฉพาะจำนวนและตัวเลข 1 และจำนวนและตัวเลข 5 ค่ะ โดยคุณครูสามารถนำวิธีการสอนจำนวนและตัวเลข 5 ไปเป็นแบบการสอนจำนวนและตัวเลข2ถึง9ได้ค่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสอนจำนวนและตัวเลข 1 ก่อนนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1 เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของจำนวน 1 และตัวเลข 1 ได้ 2 เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนตัวเลข 1 ได้อย่างรวดเร็ว ในขั้นนี้เราจะให้นักเรียนทำท่าทางประกอบเพลง เพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายสนุกสนาน และมีความรู้สึกอยากเรียนค่ะ
นักเรียนทุกคนรู้จักเพลงดอกลั่นทมไหมคะ ร้องได้ไหม ถ้างั้นทุกคนเดี๋ยวยืนขึ้นนะคะแล้วเรามาร้องเพลงและทำท่าประกอบพร้อมกันนะคะทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ เรามาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3โอจะดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น โอจะดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ นั่งลงได้
เราจะเริ่มต้นการสอนจำนวน1โดยให้นักเรียนสัมผัสจำนวน1จากวัตถุจริงที่เป็นรูปธรรมเสียก่อนนะคะ
นักเรียนทราบไหมคะอะไรอยู่ในมือคุณครู ถูกต้องตอนนี้คุณครูมีกล้วยอยู่ในมือกี่ผลคะ เก่งมากค่ะ
จากนั้นนำบัตรภาพแทนกล้วยมาให้นักเรียนดูและให้นักเรียนพูดจำนวน1จากบัตรภาพค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาภาพกล้วยมาแทนกล้วยที่อยู่ในมือครูนะคะ ตอนนี้ในมือคุณครูมีภาพกล้วยกี่ผลคะ เก่งมากถูกต้องค่ะ
ต่อไปเราก็แทนบัตรภาพด้วยบัตรเลขค่ะเพื่อให้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนและตัวเลขซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ค่ะ
นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือกล้วยหนึ่งผลแล้วกล้วยหนึ่งผลเขียนเป็นตัวเลขได้อย่างไรนักเรียนทราบไหมเอ่ยตัวเลขตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขแทนสัญลักษณ์จำนวน1นะคะซึ่งเลข1เขียนอย่างนี้เหมือนที่ทุกคนคิดไว้ไหม ค่ะถ้างั้นทุกคนพูดตามคุณครูนะคะกล้วยหนึ่งผล เลขหนึ่ง ค่ะเก่งมากค่ะ
จากนั้นให้คุณครูนำสิ่งของชนิดอื่นมาแสดงให้นักเรียนดูอีกอย่างน้อย4ตัวอย่างค่ะและสรุปให้นักเรียนฟังว่าตัวเลข1เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนสิ่งของที่มีจำนวน1ค่ะ
และเมื่อนักเรียนเข้าใจจำนวนหนึ่งจากสิ่งของที่สัมผัสแล้ว ต่อไปคุณครูต้องสอนนักเรียนว่า ตัวเลขหนึ่งยังสามารถแทนจำนวนหนึ่งของสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ เช่นแทนจำนวนครั้งของการปรบมือ หรือจำนวนก้าวของการเดินเป็นต้นค่ะ
หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนตัวเลข1กลางอากาศค่ะซึ่งเทคนิคนี้จะทำให้คุณครูสามารถประเมินนักเรียนได้พร้อมกันทุกคนว่านักเรียนเขียนตัวเลข1ได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ และคุณครูยังสามารถนำเทคนิคนี้ไปสอนกับการสอนเรื่องอื่นๆที่ต้องการประเมินว่านักเรียนสามารถเขียนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ตัวใหม่ที่เพิ่งสอนได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ
นักเรียนทุกคนเขียนเลขหนึ่งได้หรือยังคะ ค่ะงั้นเรามาเขียนกลางอากาศพร้อมๆกันดูนะคะ ถูกต้องเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ
ถึงตรงนี้ให้คุณครูสรุปจำนวนและตัวเลข1โดยใช้บัตรภาพและให้นักเรียนอ่านตามค่ะ
ทุกคนมองที่กระดานนะคะและอ่านตามครูนะคะ กล้วยหนึ่งผลจำนวนหนึ่ง สัญลักษณ์หนึ่งนะคะเราจะเรียกว่าตัวเลขหนึ่งอ่านค่ะ ค่ะแล้วเราจะสรุปได้ว่าตัวเลขหนึ่งคือสัญลักษณ์เขียนแทนจำนวนหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนะคะตัวเลขหนึ่งคือสัญลักษณ์เขียนแทนจำนวนหนึ่ง
ในขั้นนี้เป็นการฝึกทักษะให้กับนักเรียนค่ะ คุณครูอาจจะออกแบบกิจกรรมต่างๆที่มีความสนุกสนานให้นักเรียนปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกสนุกกับการเรียนค่ะ เช่นให้นักเรียนบอกชื่อและจับอวัยวะบนร่างกายที่มีจำนวนหนึ่งค่ะ
นักเรียนคะวันนี้คุณครูมีเกมให้หนูเล่นด้วยชื่อว่าเกมเลขหนึ่งไหนใครอยากเล่นเกมนี้บ้างยกมือขึ้นค่ะ อ๋ออยากเล่นทุกคนเลย เดี๋ยวครูจะให้หาอวัยวะที่มีหนึ่งเดียวในร่างกายนะคะทุกคนคิดไว้นะว่าอวัยวะที่มีหนึ่งเดียวในร่างกายมีอะไรบ้างและเดี๋ยวมาดูซิว่าใครหาได้เร็วที่สุดนักเรียนคะคุณครูให้หาอวัยวะไว้ไหนใครหาเจอแล้วว่างยกมือขึ้นค่ะ คุณครูเห็นแล้วนะคะ หนูออกมาเลยค่ะแล้วก็หนูนะคะออกมาค่ะ มาชี้อวัยวะให้เพื่อนดูซิหนึ่งเดียวในร่างกายมีอะไรบ้างเดี๋ยวครู1 2 3ชี้สิคะ ถูกไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
และเมื่อคุณครูมั่นใจแล้วว่านักเรียนของตนมีความเข้าใจจำนวน1และตัวเลข1แล้ว ก็ให้เริ่มบทเรียนเรื่องจำนวน2และตัวเลข2ในการสอนครั้งต่อไปค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณครูไม่ควรสอนนักเรียนพร้อมๆกันทีละหลายๆตัวเลขนะคะ เพราะการสอนพร้อมกันทีละหลายตัวเลขจะมีผลทำให้นักเรียนสับสนและจำตัวเลขต่างๆไม่ได้ ต่อไปเราจะสอนเรื่องจำนวนและตัวเลข5ซึ่งสามารถใช้เป็นตัวอย่างสำหรับการสอนจำนวนและตัวเลขตั้งแต่2ถึง9ค่ะ วัตถุประสงค์ของการเรียนจำนวน5และตัวเลข5มีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของจำนวน5และตัวเลข5ได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนตัวเลข5ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เรายังคงใช้เพลงสำหรับการกระตุ้นความสนใจและสร้างความสนุกให้กับนักเรียนค่ะ
นักเรียนทุกคนคะวันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับตัวเลขมาให้ช่วยกันร้องไหนใครอยากร้องบ้างยกมือขึ้น โอ้โหอยากร้องกันทุกคนเลยเอามือลงค่ะและทุกคนยืนขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาร้องแล้วก็ทำท่าประกอบพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนับนะ1 2 3กลิ้ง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 เป็นเสียงกลิ้งใช่ไหม ไวเร็วไว ไวเร็วไว รีบวิ่งไปหาครูเร็ว เข้าแถวแล้วนับกันก่อนเริ่ม1 2 3 4 5เข้าแถวแล้วชิดเข้ามานับ1 2 3 4 5กันทุกคนเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ
เพลงที่ใช้คุณครูสามารถแต่งขึ้นเองเพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอนหรือใช้เพลงอื่นที่นักเรียนรู้จักก็ได้ค่ะ คุณครูต้องทบทวนจำนวนและตัวเลขที่นักเรียนเรียนไปแล้วก่อนจะเริ่มสอนจำนวนและตัวเลขถัดไปซึ่งสามารถใช้วิธีการสอนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะเราเรียนตัวเลข1ถึง4มาแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองทบทวนดูซิว่านักเรียนจำได้หรือเปล่าตอนนี้คุณครูมีบัตรเลขอยู่ในมือนะคะเดี๋ยวคุณครูจะชูบัตรเลขขึ้นทีละใบและให้นักเรียนปรบมือตามบัตรเลขที่คุณครูชูนะคะเดี๋ยวครูจะนับนะ1 2 3เก่งมากค่ะลองดูอีกหนึ่งใบนะคะ เกือบพร้อมแล้วเกือบพร้อมแล้วลองดูอีกหนึ่งใบสิ เก่งมากอันนี้เก่งมากๆอีกหนึ่งใบสุดท้าย
หรืออาจใช้วิธีการนี้ค่ะ
นักเรียนคะเราเรียนตัวเลข1ถึง4มาแล้วนะคะทุกคนยังจำได้หรือเปล่าคุณครูมีบัตรภาพมาให้ทบทวนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะชูบัตรภาพ ทีละ1ใบนะคะแล้วก็ พอครูชูปุ๊บให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นว่าใครจะตอบนะคะดูซิว่าจะตอบถูกหรือเปล่านะเตรียมพร้อมนะ1 2 3ไหนหนูตอบสิคะเท่าไหร่คะ
2ค่ะ
2
เราเริ่มต้นการสอนให้นักเรียนรู้จักจำนวน 5 จากวัตถุจริงค่ะ
นักเรียนคะตอนนี้คุณครูมีใบไม้อยู่ในมือจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าคุณครูมีใบไม้กี่ใบนะคะเรามานับพร้อมกันนะ มีคุณครูมีใบไม้กี่ใบคะในมือ ถูกต้องเก่งมากค่ะ
ต่อไปให้แทนสิ่งของนั้นด้วยภาพแล้วจึงแทนภาพด้วยตัวเลขทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกับตัวเลขซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ค่ะ
นักเรียนคะเมื่อสักครู่นี้เรานับใบไม้ใบนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูจะแทนใบไม้จริงใบนี้ด้วยบัตรภาพบัตรนี้นะคะแล้วเดี๋ยวนักเรียนมานับให้ครูซิว่าครูมีบัตรภาพนี้กี่ใบนะคะในแต่ละช่วงนะ เดี๋ยวครูจะเสียบบัตรภาพในกระเป๋าผนังนะคะแล้วนักเรียนลองนับนะว่ามีเท่าไหร่คุณครูจะถามนะคะ นี่กี่ใบคะ เก่งมากเลย เดี๋ยวนับในใจไว้นะคุณครูจะถาม นี่กี่ใบคะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ กี่ใบคะ ถูกต้องเก่งมากทีนี้คุณครูจะแทนบัตรภาพใบไม้ด้วยบัตรตัวเลขนะคะและนักเรียนบอกครูนะว่าคือตัวเลขอะไรนะคะ นี่เลขอะไรคะ อะไรคะ เก่งมากไปสุดท้าย เท่าไหร่คะ ดีมากค่ะเก่งมากทุกคนเลย
จากนั้นให้คุณครูนำสิ่งของชนิดอื่นมาใช้เป็นแบบฝึกให้นักเรียนเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย 4 ตัวอย่างค่ะ เมื่อให้นักเรียนรู้จักเลข 5 จากวัตถุซึ่งเป็นรูปธรรมแล้ว ให้คุณครูสอนเลข 5 จากสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยนะคะ โดยคุณครูสามารถศึกษาแบบวิธีการสอนจากการสอนจำนวนและตัวเลข 1 และอย่าลืมให้นักเรียนเขียนเลข 5 กลางอากาศด้วยนะคะ เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนสามารถเขียนเลข 5 ได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ
เมื่อสักครู่นักเรียนเห็นเลข 5 แล้วนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้นักเรียนดูว่าเลข 5 เขียนยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันนะคะนักเรียนดูนะคะ ทุกคนเขียนได้แล้วนะชูมือขึ้นมาสิเขียนกลางอากาศให้ครูดูครูจะนับนะเราเขียนพร้อมกัน1 2 3เท่าที่มองถูกต้องหมดเลยเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ
จากนั้นให้คุณครูเสริมความเข้าใจตัวเลข 5 ด้วยการสอนแยกตัวเลขตามวิธีนี้ค่ะ
นักเรียนคะตอนนี้ครูมีหลอดอยู่ในมือจำนวนหนึ่งนะคะนักเรียนลองมาช่วยครูนับซิว่าครูมีเท่าไหร่นะคะอันนับซิ
1 2 3 4 5
ถูกต้องครูมีหลอดกี่อันคะ
5 อันค่ะ
เก่งมากแล้วครูมีแก้วน้ำด้วยลองมานับซิครูมีแก้วน้ำกี่ใบ
1 2 3 4 5
กี่ใบคะ
5 ใบค่ะ
เก่งมากทีนี้ คุณครูจะนำหลอดตรงนี้มาแยกใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูนะว่าคุณครูแยกเป็นตัวเลขจำนวนอะไรบ้างนะคะ คุณครูแยกใส่แก้วน้ำกี่ใบคะ
2 ใบค่ะ
ถูกต้อง แล้วดูซิว่าใบที่หนึ่งครูมีหลอดกี่อันลองนับดูนะ
1 2
กี่อันคะ
2 อันค่ะ
ต้องแล้วใบที่สองล่ะลองนับซิ
1 2 3
ถูกต้องเก่งมากแสดงว่า2รวมกับ3ก็เป็น5ถูกไหมคะเพราะครูแยก
ถู กค่ะ
เพราะครูแยกมาจาก5เดี๋ยวครูจะลองแยกใหม่นะ ครูแยกใส่แก้วน้ำกี่ใบคะ
3 ใบค่ะ
เก่งมากใบที่หนึ่งครูมีหลอดกี่อันนับ
1 2
เท่าไหร่คะ
2 อันค่ะ
แล้วใบที่สองล่ะ
1 2
กี่อันคะ
2 อันค่ะ
เก่งมากใบที่สามกี่อันคะ
1
ถูกต้องแสดงว่าคุณครูสามารถนำ2รวมกับ2และรวมกับ1ออกมาเป็น5ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ถูกต้องเก่งมากค่ะ
การสอนการแยกตัวเลขนี้จะทำให้นักเรียนสามารถบวกลบเลขได้อย่างรวดเร็วในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้คุณครูสรุปความหมายจำนวน 5 และตัวเลข 5 ให้นักเรียนอีกครั้งค่ะ
ค่ะจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปความหมายกันนะคะที่เราได้เรียนไปเราแทนด้วยจำนวน ใบไม้ใช่ไหมคะลองนับดูซิจำนวนใบไม้ในนี้มีเท่าไหร่นับสิคะ
1 2 3 4 5
มีใบไม้กี่ใบคะ
5 ใบ
ใบไม้5 ใบ
ค่ะ
เราจะเรียกว่าจำนวน5อ่านตามสิคะ
จำนวน 5
ถูกต้องและนี่เป็นเลข5ใช่ไหมคะที่เราเขียนกันกลางอากาศใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าตัวเลข5
ตัวเลข 5
เก่งมากเราจะสรุปได้ว่าตัวเลข5คือสัญลักษณ์เขียนแทนจำนวน5
ตัวเลข 5 คือสัญลักษณ์
ในขั้นนี้คุณครูสามารถฝึกทักษะให้กับนักเรียน โดยการยกตัวอย่างกิจกรรมจากสิ่งต่างๆ รอบๆตัว เช่นการยกตัวอย่างจากสิ่งของภายในห้องเรียนหรือที่บ้านค่ะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเห็นว่าการเรียนเป็นเรื่องใกล้ตัว และมีประโยชน์กับชีวิต ซึ่งเท่ากับเป็นการสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณครูต้องจำไว้เสมอ คือการสอนนักเรียนสามารถปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้สึกที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ได้ ซึ่งจะทำให้นักเรียนรู้สึกฝังใจและตั้งใจเรียนจนเรียนเก่งขึ้นในที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ